สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้ค่ะเจอกันคลิปที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ คลิปที่สิบเจ็ดแล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องใหม่ค่ะ ให้เรานะคะเปิดหนังสือค่ะ หน้าที่สิบเจ็ดค่ะ การบวกการลบค่ะ การบวกการลบเศษส่วนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอน ตัวอย่างเลยค่ะ ดูโจทย์ค่ะ ใบบุญมีขนมชั้นในถาดที่มีขนาดเท่ากัน ถาดแรกเป็นขนมชั้นกลิ่นใบเตยเศษหนึ่งส่วนสามถาด และอีกถาดเป็นขนมชั้นกลิ่นกาแฟเศษหนึ่งส่วนสี่ถาด ใบบุญนำขนมชั้นทั้งหมดใส่ถาดเดียวกัน จะได้ขนมชั้นทั้งหมดกี่ถาด และขนมชั้นกลิ่นใบเตยมากกว่ากลิ่นกาแฟกี่ถาด อ่า เรามาดูกันเลย เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ เหมือนเดิมค่ะ ทำส่วนให้อะไรคะ ให้เท่ากันนั่นเอง ดูที่แม่สามและแม่สี่ค่ะ มีอะไรบ้างที่ ผลคูณเหมือนกัน สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก ถ้ามีด้วยกัน มากกว่าหนึ่งจำนวนให้เราเลือกจำนวนที่น้อยที่สุดมาค่ะ ข้อนี้เราจะต้องทำส่วนให้เป็น สิบสอง นั่นเอง มาดูเลยค่ะ เราจะต้องใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิมนะคะ เศษหนึ่งส่วนสาม ดูที่แม่สามค่ะ สามอะไรถึงจะได้ สิบสอง สามคูณสี่ ก็ต้องคูณเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ มันคือวิธีอะไรคะ วิธีบวก เราก็บวกไปเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ สี่อะไรถึงจะได้ สิบสอง สี่คูณสามก็บวก สี่คูณสามเป็น สิบสอง ก็เขียนสามเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับค่ะบรรทัดต่อมา จับคูณกันเลยค่ะ หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ค่ะ สามคูณสิบ สามคูณสี่เป็น สิบสอง ค่ะ วิธีอะไรคะ วิธีบวกเราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งคูณสามเป็นสามค่ะ สี่คูณสามเป็น สิบสอง ค่ะ แล้วก็จับบวกกันเลยค่ะ เพราะว่าตัวส่วนเหมือนกันแล้ว เราก็ต้องบวกที่ตัวเศษ สี่บวกสามเป็นเท่าไหร่คะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด ก็ตอบเจ็ดส่วนสิบสองค่ะ ดังนั้นค่ะ จะได้ขนมทั้งหมด เศษเจ็ดส่วนสิบสองถาดค่ะ เรามาดูค่ะว่าขนมชั้นกลิ่นใบเตยจะมากกว่าขนมชั้นกลิ่นกาแฟเท่าไหร่นะคะ ถ้ามากกว่าหรือน้อยกว่าเราต้องเป็นวิธีลบค่ะ เราจะมาลบเศษส่วนกันค่ะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสามลบเศษหนึ่งส่วนสี่เหมือนเดิมค่ะ ส่วนจะต้องเป็น สิบส อง เศษหนึ่งส่วนสามคูณสี่นะคะ วิธีลบค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่คูณสามทั้งเศษและส่วนค่ะ เท่ากับลงมาเลยค่ะหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ สามคูณสี่สิบสองค่ะ เป็นวิธีลบหนึ่งคูณสามเป็นสามค่ะสี่คูณสามเป็นสิบสองค่ะ ถ้าตัวส่วนเหมือนกันแล้วเราก็ต้องดูที่ตัวเศษสี่ลบสามเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งค่ะ จะตอบเศษหนึ่งส่วนสิบสองค่ะ ดังนั้นค่ะ ขนมชั้นกลิ่นใบเตยจะมากกว่าขนมชั้นกลิ่นกาแฟเศษหนึ่งส่วนสิบสองถาดค่ะ เราไปดูหน้าที่สิบแปดกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่สิบแปดค่ะ หนูเอาแม่สูตรคูณขึ้นมาดูด้วยนะคะ หาผลบวกของเศษสามส่วนห้า บวก เศษห้าส่วนหกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องดูที่ตัวอะไรคะ ตัวส่วนนั่นเอง เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน เราถึงจะบวกกันได้นะคะ ดูที่แม่ห้าและแม่หกค่ะ มีอะไรบ้างคะที่มีผล ผลคูณเหมือนกัน สามสิบ นั่นเอง เราก็ต้องทำส่วนให้เป็น สามสิบ ค่ะ เขียนโจทย์ลงมาเลย เศษสามส่วนห้าบวก เศษห้าส่วนหกเท่ากับค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้านะคะ เศษสามส่วนห้าคูณ ห้าอะไรถึงจะได้สามสิบคะ ห้า หก ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ บวกค่ะ เศษห้าส่วนหกค่ะ คูณอะไรคะ ดูที่ตัวส่วน หกอะไรถึงจะได้สามสิบ หกคูณห้า ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับค่ะ บรรทัดต่อมา จะเป็นผลลัพธ์ของแต่ละตัวนะคะ สาม หก สิบแปดค่ะ ห้าคูณหกเป็นสามสิบ เป็นวิธีบวก หนูก็เขียนวิธีบวกเหมือนเดิมนะคะ ห้า ห้า เป็นยี่สิบห้าค่ะ หก ห้า เป็นสามสิบค่ะ เราก็บวกกันเลยค่ะ ในเมื่อตัวส่วนเราเหมือนกันแล้ว เราก็จับบวกกันเลย ก็จะเป็น เศษสี่สิบสามส่วนสามสิบค่ะ ถ้าเป็นในเศษเกินนะคะ เราก็ต้องทำเป็นจำนวนคละค่ะ โดยวิธีการเอา สี่สิบสาม เป็นตัวตั้งและหารด้วย สามสิบ ค่ะ ก็จะตอบจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบค่ะ ตอบค่ะ จำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบค่ะ ถ้าข้อไหนไม่ใช่เศษเกินนะคะ หรือ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน หนูก็ไม่ต้องทำค่ะ กรณีที่เป็นเศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนค่ะ เราถึงจะทำเป็นจำนวนคละได้ เราไปดูตัวอย่างที่สองเลยค่ะ หาผลลบของเศษสิบส่วนสิบห้าลบกับเศษหนึ่งส่วนเก้าค่ะ เราก็ต้องดูที่แม่สิบห้าและแม่เก้าค่ะ เอาสูตรคูณขึ้นมาดูเลยค่ะ มีอะไรบ้างที่มีผลคูณเหมือนกัน สี่สิบห้า นั่นเอง เราก็ต้องทำข้อนี้เป็นส่วน สี่สิบห้า นะคะ แล้วทำการลบกัน ถ้าส่วนไม่เท่ากันเราจะลบกันไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ลอกโจทย์ลงมาเลยค่ะ เศษสิบส่วนสิบห้า ลบ เศษหนึ่งส่วนเก้า เท่ากับค่ะ ดูที่ตัวส่วน สิบห้า และเก้า มีอะไรบ้างคะที่มีผลคูณเหมือนกัน สี่สิบห้า นั่นเอง เศษสิบส่วนสิบห้าค่ะ สิบห้าอะไรถึงจะได้สี่สิบห้าคะ สิบห้าคูณสาม ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ มันเป็นวิธีลบก็เขียนวิธีลบค่ะ เศษหนึ่งส่วนเก้าค่ะ เก้าอะไรถึงจะได้สี่สิบห้าคะ เก้าคูณห้าค่ะ ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ จับคูณกันออกมาเลยค่ะ เท่ากับบรรทัดเลยค่ะ เท่ากับบรรทัดข้างล่างนะคะ สิบคูณสามก็จะเป็นสามสิบค่ะ สิบห้าคูณสามก็จะเป็นสี่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นวิธีลบก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งคูณห้าก็จะเป็นห้าค่ะ เก้าห้าก็จะเป็นสี่สิบห้านะคะ ตอบค่ะ ตอบก็คือ สามสิบ ลบออกห้าก็จะเป็น ก็จะเป็นเศษยี่สิบห้าส่วนสี่สิบห้านะคะ ข้อนี้ไม่ใช่เศษเกินค่ะ แต่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยเอาแม่ห้ามาตัดค่ะ ห้าอะไรถึงจะได้ยี่สิบห้าคะ ห้าห้าค่ะ ห้าอะไรถึงจะได้สี่สิบห้าคะ ห้าเก้าค่ะ ก็จะตอบอย่างสมบูรณ์ก็คือเศษห้าส่วนเก้าค่ะ ถ้าข้อไหนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหนูก็ทำนะคะ หรือสามารถตัดได้อีกหนูก็ตัดนะคะ วันนี้คุณครูจะมีการบ้านให้เราด้วยนะคะ เรามาดูการบ้านเลยค่ะ การบ้านนะคะในหนังสือเรียนหน้าที่สิบแปดค่ะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะคะ หนูก็ทำนะคะ ทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำ ให้ทำในสมุดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ